ขอบคุณพระเจ้าหลายหลายขอพระเจ้าอวยพร
ก็ ก็ขอขอบคุณพระเจ้าตลอดปีที่ผ่านมาค่ะสำหรับสุขภาพก็เจ็บๆหายหายอยู่แต่ตอนนี้ก็ยังดีขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายังให้มีลมหายใจอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็มอบไว้กับพระเจ้าในปัจจุบันนี้หรือตลอดไปก็ขอบคุณพระเจ้าเอเมน
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้า สำหรับชีวิตที่พระเจ้าเลี้ยงดูทั้งครอบครัวด้วย แล้วก็การเป็นอยู่แล้วก็สถานที่ที่พระเจ้ามอบให้ให้เราได้อยู่ร่วมกันและอยู่ใกล้พระเจ้ามากขึ้น แล้วก็ชีวิตที่ผ่านมาพระเจ้าก็ให้ได้เรียนรู้ถึงบทเรียนที่เราไม่ได้อยู่ใกล้พระเจ้าแต่ปีนี้มาก็อยากขอบคุณพระเจ้ามากๆเพราะเป็นปีที่พิเศษที่พระเจ้าเลี้ยงดูในทุกๆวันด้วยขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวันที่ผ่านมาและตลอดไปอาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ตลอดวันเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาที่พระเจ้าปกป้องคุ้มครองดูแล ไม่ใช่เฉพาะแม่เอ๋เองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ขอบคุณที่พระเจ้ายัง อยู่ในชีวิตของเราอยู่ในครอบครัวของเราที่เรามีความเชื่อร่วมกันแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการงานแล้วก็สุขภาพที่พระเจ้าทรงดูแลแล้วก็ปกป้องไว้ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเสริมกำลังในการแข่งวันวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้าหลายหลายในการแข่งบอลในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
พระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราแข่งไม่ชนะแต่ เราก็มีกำลังใจ สู้ๆ
ขอบคุณพระเจ้าหลายหลาย
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ารักผมครับ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าครับผมรักพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งค่ะรักพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าหลายๆที่ทรงประทานสติปัญญาในการเรียนครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเลี้ยงดูหนู
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำอวยพรต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการพบเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับผม神様ありがとうございました。愛している愛している
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกาย เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยไม่แบบยังไม่เจ็บไม่ป่วย <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเรียนมาตลอดทั้งหนึ่งเทอมที่ไม่มีอุปสรรคมาขัดขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดำเนินชีวิตค่ะ ที่มีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวที่ support ในหลาย ๆ อย่างค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพร่างกายในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี Thank you God everything.